เดี๋ยวอยู่ในสวน
ระวังมันตอด อยู่ใกล้ๆ
นั่น
ตอดเราเนี่ย
เออ หางหางมาใหญ่เนาะ อ่ะบอกไว้ที่เก่า เออ
แก่แล้วเห็นไหม
เกือบได้ละ
เด็กแก่แต่ว่าน้ำน้ำหวานปิดตา
โอ้โห
น้ำหวาน
นี่สุด มามีหำลังเจ้าอยู่ใกล้ๆเจ้า นี่อยู่บนหัวนอนแพ็กนี่เจ้า ได้ก่อนนะ พี่น้องเอ๋ย โอ้ท่าน อยู่ปืนหลังคาเนี่ยเจ้านี่ เจ้าท่านก็ เก้าม่วงเนี่ย อีกหลังนึง
เอาไปตุ้นมาใส่หน่อย
ยายมอนไปไหนเจ้า
จะไป เก็บดอกกระเจียวเจ้าสวัสดีเจ้า <laughs> ลืมสวัสดี เนาะ เก็บดอกกระเจียวก่อนเนาะ เวลาก็เก็บแล้ว
บรรยากาศในสวนเจ้าวันนี้ฝนตกไปปรอยนะเจ้า นี่
นี่นะ นี่มาก่อนนี่
นี่แปลงดอกกระเจียวก็อยู่บ่ไกลเจ้าอยู่ตั้งหน้าสวนนี่แหละนะ
โอ้มันไข่ดอกแล้วก็บ้านมัน
บ่าวไทยบ้านก็กำลังเอามิ่มนะเจ้า นี่เอาก็เอาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย แปลงดอกกระเจียวตรงนี้เลย มีกะละแม่ อืมมี ดอกอ่อนๆเนาะ ดอก
นี่ละ
เออเนี่ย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 กินดอกอ่อนๆนะเจ้าสองดอกอ่ะ
เป็นไหม ใจ
นี่
นี่ ไหนก็ที่หันนี่นะ
อยู่ในหญ้านี่เจ้า
<laughs>
นี่เนาะ
ตายายมันหันเออนี่นี่
โอ้
เบื้องน้ำหวาน น้ำหวานสวยนะเนี่ยน้ำหวานปิดตาสวย เต็มเลย
โอ้งามเลย
แต่ตัวอ่อนนี่น่าจะเริ่มแก่แล้ว อันนี้ก็น้ำหวานสวยครับได้อยู่
ไปโอ้
สองรัง
สองหางเจ้าในสวนเขาไปเก็บดอกกระเจียวต่อเนาะ จะเอาไปกินกับน้ำพริกนะเจ้า
โอ้ เอาละ
แปลงนี่ปลูกได้สามปีแล้วเจ้าเดี๋ยวปีหน้านี้น่าจะได้ไถ ไถแล้วปลูกใหม่นะเจ้าเนาะเหมือนจะเริ่มดอกน้อยๆเจ้า มันจะยุบ ฝนตกปรอยๆนะบรรยากาศดีดี นี่อันนี้ก่อหน่อไม้เจ้า นี่มาดูก่อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แพงเอาก็ใบถมไว้เด้อ นี่ ดูหน่อเลยอะ เอาพอเอาค่ะ นี่หน่อแพง ดู นี่นี่ก็ต้องโผล่มานี่หน่อนึง อืมน้องเอ้ยเด้อ มีหลายอยู่นะแพงถมไว้เจ้าแพงถมไว้ ดูฟังนี่แล้วเจ้า ดูตาเลย อือหือ ไป ฝนก็ตกเจ้าจะกินอะไรอย่างเจ้านี่แต่ว่าวันนี้เมนูได้ละนะเดี๋ยวจะแอปมินเจ้า เก็บดอกกระเจียว ยายมอนเก็บเหรอเก็บวันวาเนาะ แต่ว่าเก็บทรงไม่ค่าไปเจ้าวันนี้ก็เลยเหลือบ่หลาย <laughs> แต่ปลูกไว้เยอะอยู่ปลูกไว้เป็นจุดเป็นจุดเจ้าว่างที่ไหนก็ลงที่ห้านะเจ้าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ลงหน้าสวน เออนี่ดอกบานไปเห็นแล้วเนาะ
แล้วพี่ไม่มีซุปมีเนี่ยเลยค่ะ ซุป ซุป
ปลูกตัวไปเลยเดี๋ยวจับตัวคะน้าเออนี่ ดอกน้อยๆมันจะออกดอกก่อนแล้วค่อยใบนะเจ้า นั่นหัวก็กินได้หัวอ่อนก็ลวก นี่ครับ นี่ โผล่มาน้อยเดียว ไม่เป็นไร นี่ฮะ
เออดึงได้ เออหันได้ก็เอง
ไปเรื่อยๆนี่ปลูกบนคะน้าเลยเจ้า เนาะ ความจริงสวนป่าเนี่ยก็มีปลูกนะเจ้า สวนป่าก็ปลูก ฝนนี่กำลังตกมาแต่คืนแล้วนี่ ตกมาเมื่อคืนแล้ว ขอบสระขอบสระ แพงต้องใส่ร่มนะเจ้าเพราะกล้องมันโดนฝนนะเจ้า เอาน้ำแก้วมาหยอดนี่ก็ได้นะแม่มันเป็นขี้เต้านี่นะ เนี่ยหยอดหน้าฝนนะเจ้า เหมาะอยู่โอ้แบบผักขี้เล็กแม่ เหมาะเหมาะหยอดนะ แต่ฝนมันตกห้ามเราไว้ก่อน เอาไปขายเหมาะ นี่ ตอนนี้ก็ลงนะเจ้าดอกกระเจียว มีก็ เออเอาหันนะหันนะมันก็
แล้วก็ผม
ปลูกไปเรื่อยนะเจ้าเรามีหัว ก็เลย ฝังขว้างไว้ พอได้กิน นี่ก่อน อืม
ไหนเห็นมั้ย
ฝังกล่อมตกไปก็ได้นะ
เนี่ยเนี่ย
เจ้า
บอก
โอ้พี่น้องดูมะม่วงแพงนะเจ้านี่เป้า
เป้า
ในสวน
เป้าเลย
อ่าฝั่งนั้นจะเป็นต้นยางนานะเจ้า นี่ นี่ นี่อันนี้คือต้นยางนาแพง
มัน นี่
ปลูกปลูกเอาไว้เป็นขอบสระเจ้าแล้วก็เฮ็ดออกข้างหนึ่งละ นะปีนี้โชกุนเก็บไปรอบหนึ่งละเฮ็ดอ่ะเป็นเฮ็ดพึ่งเจ้า อ่ะฝนห้ามแล้วเปียะแล้ว หมื่นละหมื่นละพักก่อนเจ้าตอนแรกว่าจะเก็บพริกนะเจ้าเดี๋ยวเขาพักก่อน สักพัก <laughs> รอฝนมันเย็นสักหน่อยกัน
โอ้ยบลังกูบลังมาได้
สามสองแอปละกะ โอ้ได้ได้น้ำหัวน้ำหวานมันหลายกันนะ อืมหอมเม่ม อันนี้น้ำหวานมันเจ้า เนาะ อืม อืม หวาน หวานขนาด
ก็นั่งน้ำหวาน
อืม
นี่ก็ได้
เก็บพริกตัวเจ้า ฝนก็ตก
มันก็ทำ มันจะสั่งตำลมอัน ลมกันดีกัน เมื่อคืนก็แค่ฝน
เป็นพริกอันก็พริกกะเหรี่ยงเจ้าปลูกไว้ ปลูกไว้พอได้กินนะเจ้าเดี๋ยวแปลงพริก พริกยามอนพริกปลอดสารนะเจ้าบ่พ่นยานี่ซักอย่างเนี่ย ไม่ เน้นบ่บ่เน้นยานะเจ้าเนาะ เจ้า เหมือนแต่ว่ายามอนก็เก็บไปรอบเนาะ
เก็บทุกวันอะ
อ่ายามอนเก็บทุกวัน
พริกแดงเก็บทุกวัน
ส่วนมากจะเก็บเป็นพริกแดงไปเอาไว้ตากไว้กินเจ้า แต่วันนี้จะเก็บพริกเอาเครื่องแพงเอาไปต่างจังหวัดนะเจ้า เพื่อแพงเอาไปใส่แกงหั่นแกงนี่เนอะ นี่ พอแล้ว
มันได้ฝนยามันก็จะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ พริกนี้เผ็ดนะเจ้าเนาะพริกกะเหรี่ยงอ่ะเผ็ด
เผ็ด เนี่ย กินแล้วก็ให้ด้วยนะ พริกให้นะ ให้ให้ ให้เยอะปะ
อ่ะรอบสวนแล้วเจ้าอันนี้หมาเอาแต่นอ
เอา
กะ
พวกนู้น พริกแบบ
เออ
เนี่ย นี่ก็มันคือ
ไป ว่างไหนภูห้านเจ้า
เอาของเรา
ตรงนี้เป็นที่ถมใหม่ จะไว้ทำทางเจ้าพ่อบ้านเป็นพี่สาวของบ่าวไทยบ้านน่ะ ไปมาซื้อตีนี้ไว้
ถอดรองเท้า
ตอนนี้ยายมอนก็เลย
ถอดเท้าแล้วเนี้ย
จากว่ารอดินเนาะก็เลยปลูกไปเรื่อยเลยเจ้า นี่ พอเป็นตะไคร้เจ้าอันนี้ลงก็ข้าวโพด
แล้วถอดแล้วเกี่ยวแข็ง
อ่ะเอาไปกระดาษสแกนก็ได้เจ้า หมื่นเนาะ
นี่เนาะ
<coughs> ดินถมอ่ะนี่อีกแปลงนึง
เราถอดรองเท้าละ
โอ้ ดกดกดกตรงนี้ ตัวตะกี้เขาเก็บมันแต่
เก็บมันคนได้มาก็เก็บมันนะกะ
อ่ะ ปันปลูกปันกันค่ะเจ้า
ใครมาแอวก็เออเก็บไป ใครมาแอวก็มาเลย
เออเดี๋ยวเอาผักติ้วไปตัวดีกว่า
ใครจะกินก็เข้ามาเนาะ
เหมือนนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> นี่ยายมอนอยู่บ้านอยู่สวนเจ้าบ่บ่ได้อยู่บ่ได้ <laughs> มักปลูกเจ้านี่ปลูกพริกเจ้าแล้วก็ฝั่งนี้แม่นี่ลงอย่างนี้ติดปักลักใหม่ๆนี่
อันมาแต่งเข้าไป
เอามาแต่งกับข้าวสาลี
ล้าง
อ่าลงคู่กันนะ ทีนะก็จะหายลงไปติ๊กๆแล้วเจ้ายายมอนปลูก
เอานี่บอก
เจ้าได้หมดเลยอ่าเอาหมกถุงไปละเจ้า
แล้วก็ กูต่างมามือกำแข้ง
แพงก็ต้องแพงนี่กลางร่มมีตั้งห่างนะเจ้าเพราะว่าอัน <laughs> กล้องมันจะเปีย
นี่มันจะมาเก็บมาปลูกมาเก็บใส่ยัง ไฟจะกุ้งเหนียว
แม่กล้ามาซื้อก็พี่
มาซื้อเลย
พี่ก็ได้ขายเนาะ อืมกระทุนเราจะได้คืนก็จะ
โอเคแล้วค่ะ
<laughs>
แก้วต้องมีมีดก็ห้อมแล้วมีดมั้ง
เออเดี๋ยวเขาก็ไปเอาก็ได้
ไปจ้ะ เอามีดนะ
อันนี้พอพริกแล้วเจ้าแม่ได้หลายยังเอามาให้มาดี
ก็ก็พี่
เนี่ยปะยกยกเป็นถุงมาก็ได้เจ้า พอละพอละหวานนะ
เอาก็เอาไปเอา เอาอย่างเอาอย่างก็
ผักหวานล้อได้ก่อน
ผักหวานไปที่ผักหวาน
โอ้บรรยากาศสดชื่น เจ้าเอายอด ยอดติ้วเจ้ายอดผักติ้วนะ
แกงเฮ็ด
เจ้าจะเอาไปใส่เพื่อได้ไปแกงเฮ็ดตำปูนเจ้า นี่ยอดงามๆเลย อุ้ยต้นนั้นหย่อนมันงามงาม
ฮะ
หย่อนไอ้เก้าน่ะ เออ อืม อ่ะพอละเจ้า เอาไปใส่แกงเห็ดเจ้า เออบรรยากาศเด้อพี่น้อง โอ้ยเพ่งใส่รองเท้าตีตีแล้ว
ฝนตกมันง่ายใจ มันเป็นผักหวาน
เก็บผักหวานเดี๋ยวหาถุงมาใส่กันเจ้า
อันนี้ต้องลงเก็บนี่
เอาผักหวาน ผักหวานป่าอู้ยยอดนะแม่
นี่นะ
เอาตีเป็นยอดฝอยๆมัน
นี่นะ
กระโดดโอ้ยกระโดดเก็บไปเหรอล่ะโอ้พี่น้อง
ฮะ
ผักหวานในสวนนะเจ้าผักหวานป่า
ถ้างั้นเนี่ยแม่จะลงไปได้นะ
ถ้าไม่ได้ก็ไว้เหียมต้องเอา
อืม ก็จะได้ไม่จะแก้ในการบอกเก็บ
เออ นี่ผักหวานเจ้าเฮาเฮายิ่งเก็บยิ่งแตกนะเจ้าถ้าเป็นส่วนของใบมันนะเจ้า
แกจะเก็บมันแกแบบนี้
เก็บพี่
มันไม่ได้ปลูกเกี่ยเดี๋ยวก่อนฝนตก
เก็บผักหวานเจ้าตอนแรกว่าจะเก็บบนว้าว่าจะรอให้มันฮัดน้ำก่อน แบบนั้น <laughs> ฝนตกเสียซ้ำ
น้ำยัง
จะเดินทางวันนี้เจ้า เดี๋ยวจะเอาไปแกงแมลงนี่
เป็น
แกงที่เชียงใหม่
อืม โอ้ผมยาวแค่น้อย จะฮักมากอ่ะเนี่ย
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเลยยัดไปเลย
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยของยาง
มันมันมีแต่อี้ใส่ไปเลยยัดไปเลยเออ
นี่นี่เอา
เออนั่นน่ะยัดไป
อืม เยี่ยมนะ
อันนี้กับแกแล้วนะนี่
มันล้อตัวนั่นแต่แม่จะเก็บผมได้แล้วกว่าล้อ
กับไปแล้วน่ะ อ่า
ล้อตัวมาจะแม่ไปขายหมดตัวไม่ได้กินเนาะ
โอ้เดี๋ยวมันตึ้งโป่งมาแฮม นี่เขาเอาเอาก็รีดเลยเจ้ารีดขาก็ขากิ่งเลยเดี๋ยวมันแตกแฮมยิ่งโดนฝนจะอีนะยิ่งแตกแฮมติ๊ะ
น่าเนาะ
แต่ว่ามันมันจะบัดล้ำเต่าผักหวานหน้าแรง ผักหวานหน้าแรงมันจะหวานหอมเจ้า
หวานเนาะยายว่ามันจะจืด
แต่ผักหวานหน้าฝนเนี่ยมันจะก็
อืม
<coughs> มันจะบ่ค่อยหวาน
มันหมูหมูหวานก็
เจ้ามันจะบ่หวานบ่หอมเต่าผักหวานหน้าแรง
อืม
ยิ่งผักหวานไฟไหม้ยิ่งหอม
อืม เนี่ยยายว่า ไว้นี่บอกเก็บบอกเก็บเนี่ยเพราะว่า เก็บไปขายให้หมดคนปลูกมันได้กินเนาะ
เออก็ต้องหาคนปลูกอยู่กะ ป้า
เดี๋ยวจำได้จะตาม
เดี๋ยวว่าบอกก็ต้องหาคนปลูก อันนี้เป็นผักหวานปลูกด้วยเมล็ดนะเจ้า อายุของผักหวานต้นนี้ที่เห็นนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก สักเก้าปีแล้วเจ้า
เอาน้อยนะ
เจ้า เขาจะบอกคุมมันใหญ่ อันนี้คือต้นเก้าปีนะเจ้าปลูกด้วยเมล็ดเจ้า เป็นผักหวานป่ายอดเหลือง เต็มแล้วก็ แล้วกะต้นเดียวอะปอละกันไหมว่า
เอาเอาเสี้ยงๆที่จำมันดี เออต้นนี้
<laughs> เหมือนพอดีเนาะอยู่ปื้นห่มก็เป้าเนาะห่มใบเป้าเนาะ <laughs>
เยอะแล้วยาย
เป็นยังเปียเขาก็ก่อยไปอาบน้ำเจเดียว
เนี่ยปล่อยเป็นมาอ้อมเป้าไปกินละเป้ากิน
อย่างถ้าเขาปล่อยมันถ้าเขาปล่อยแก่เขาก็จะไปได้กินยอดแต่ถ้าเขามัน
อืม
มันรีดยอดรีดไว้เขาก็จะได้กินเรื่อยๆนะเจ้า
มันยอด ยายมอนก็เอาไปขายไปผักละนะกินผักละแต่มันแต่ขายยาก
อ่าอ่า
ผักละกินไปได้
คนบ้านแพงมันจะกินแกงใส่ผักละ
มันจะกินผักละ
เอาใหม่เจ้าอีกต้นนึง ฝั่งนี้นะ มาป้าน้ำหอม
เอามาเอา
อ้อมป้าไปกินดิจ้าเนาะแกยังน้อมไม่น้อง
เอามาเอาตาแดงเยอะๆมันจะกินก็
โอ้แพง แม่ยายมอนแพงกับปุ่มเป้าแม่นะล่าห่อ
เนี่ย
โอ้บรรยากาศ <laughs> พอน้ำห้วยน้ำห้องมาหรอนะ โอ้พี่น้องว่างอเช่ากำลังแตกดอก แม่เขาจะได้กินกันนะมางอห่อ เหมือนละเจ้า
เจ้ามันเยอะ
เจ้าหลายได้อยู่ข้างถนน นี่มอจะป้าไปพออย่างนั้นพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้อง
เอาไป
ฮะ อ้าจอมันดกเลยเจ้า
เอาไปทำอะไร
ฮะ
มันจะชุบ
ยังยังมันสุกแต่เตี่ยแต่กับพ่อกัน
นะนะ นะวางเอาสิ
หลามกุหลามปูน
ฮะไม่ไหนเอาไปสิ
ฮะ
ฮัลโหลกัน
โอ้โห ความดกเจ้า
เดี๋ยวมา
อืม มันยำสุกแต่เอาไปขายก็ได้นะแม่ถ้า
ก่อน เออมันดิบอยู่ลูก
เออถ้ามันสุกก็ไปขายนะ อืม เอาหวานหวานนะ
อ่าเหมาะอยู่นะเหมาะอยู่นะ
ฮะหมอกซาใจนะเนาะ
เรื่อง ลองบอกกัน
เป็น
ลองบอกกัน
อืม
ได้อยู่นะ
อืม
ได้อยู่นะ
ใหญ่อะใหญ่อยู่
อืม
ยำสุกแต่ก็หวานนะล่ะนะเจ้า อ่า
อ้าวเหมาะ
ตาแจ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกินในรถอ่ะบ่กล้า
อ้าวข้อที่ไก่ไป ไป
กินในรถแล้วก็
อ่าเขาลำ
<laughs> เจ็บต้องป้ากันเข้าปั๊มเข้าปั๊ม
เดี๋ยว จอดป้าจอดป้า ไม่อยู่นานนะ
อืม
เดี๋ยวผมสักอาทิตย์อยู่ มันเรียกมันขายเลย
เออน่ะขายแล้ว แพงมีหน้าที่ปลูกแม่มีหน้าที่เก็บขายติ๊ก
ได้อยู่นะเนาะกินได้เลยเนาะ
<laughs> เจ้า แม่แพงขอพอแล้วว่าผักหวานแพงพอได้แกงก่อน
เออ
แกงก่อนแกงกับมันน่ะ
อืมเขาไปเอาต้นนี้
เออ
นี่จะได้กินก้อนก็จะได้
อ่าตันเจ้าบนกะล่ะ
นี่ เดี๋ยวจะพอมือว่าแน่
ตันตันตันเจ้าบนกะ
ทางเจ๊ว่าเนี่ยว่าทางเจ๊ของเจ๊ เอาทางเจ๊เนี่ยรอคนมาก่อนทางเจ๊
<laughs> ไป
แกงแต่ว่ามันสองปีแล้วนะ
เปิ่นเปิ่นขอขอถ่ายไอ้ก็พอดีอันเทศบาลเปิ่นขอขยายถนนเจ้า ขยายถนนนะ ก็เลยอันก็ อาจจะได้ตัดต้นต้นเงาะต้นมะไฟน่ะแต่ว่าเป็นหยังนะเจ้าเนาะทำใจละเพราะว่าก็เขาอยากจะให้ความเจริญมาถึงบ้านเขาเขาก็ต้องยอมเจ้า เก็บอยู่รอบสวนเจ้า แพงความจริงแพงลงไว้หลายต้นนะแพงรอดแบบ เนี่ยรอดถ้าโซนนี้รอดแค่สี่ต้นเอง ต้นนี้ปีนี้เป็นดอกเด้ต้นที่แม่กำเนี่ย ปีนี้ดอกนะ ผักข้างล่างก็เป็นผักแคบ ในห้องก็ มีแต่ของกินเจ้าเนี่ย
นี่มันพักนะ
นี่มะม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มะม่วงปีนี้บ่ใครหน่วยเนาะ
เด็ดมันเด็ดเด็ดนี่นะ
อ่า
เบ็ดน่ะมันไปก็เบ็ดเหมือนกันน่ะมอง
อืม
มันโลยอ่ะเบ็ด
ยังไงได้คนบอกมันตายล่ะ
คนมาบอกตายอ้องเลยจ้ะ อืม
ไปน่าจะได้แกงละล่าถึงว่า
พอละโอ้หนาว
หนาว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 พออันเตอะนะเดี๋ยวกินข้าวง่ายก่อน เดี๋ยวจะ ก็เดี๋ยวเขากินข้าวง่ายกินข้าวง่ายได้จะไปเอามาน้ำแก้วเองนะเจ้า บ่าวไทยบ้านค่ะจะแยกกับข้าวแล้วล่ะนะวันนี้อาสาเป็นกุ๊ก <laughs> มากินกับแอมมินเจ้า นี่ว้ายว้ายว้ายหมื่นหมื่นหมื่น ยายมอนแกะหวายเจ้า หวายทรงลูกกะ อาตาจวนกินล่ะแอมมินละตา กินข้าวกันเจ้าข้าวไง กับข้าวกันง่ายๆกับข้าวเก่าเนาะในพอแอมมินแล้วเจ้า อืมเหมาะเลย โอ้โห
อร่อย
บ่ต้องได้ซื้อหาอยู่ในสวนเขาเนาะ
เอออร่อยมันก็แอดมินเนาะ
นะ
โอ้
อันนี้เป็นแกงอ้อเป้านะ
ไม่ใช่
แกงยอดมะพร้าวแต่ตะวาเจ้าอันนี้
อืมอืมต้มมะกาด
ส้มผักกาดกินกับปลาปิ้งเจ้า เดี๋ยวคุณกินอย่างนะข้าวขาหมู
อืม
ข้าวขาหมูแต่เมื่อวานเจ้ามาอุ่น นี่บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเลย นี่ให้ ฝนก็ตกไปปล่อยๆเจ้าเนี่ยบรรยากาศที่สวนเลย อากาศดีมากนะ โอ้
ต้องทำ อย่างรักล่ำเลย
นะ เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวเอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เจ้าก็ฝากคลิปเพียงแต่อีเนาะอ่าพักไม่ในเสียงก็จะเหาะเอาเดินทางไปต่างจังหวัดเจ้าขอบคุณทุกการรับชมให้จนถึงท้ายคลิปนะเจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้อง